นี่คือ Pope เกเกอรีที่เก้าแล้ว Pope เกเกอรีที่เก้าเป็นโป๊ปผู้ประกาศสงคราม กับแมว คืองี้มันมีเรื่องเล่าว่าช่วงศตวรรษที่สิบสามเนี่ย Pope เกเกอรีที่เก้าเนี่ยเขาไปได้หลักฐานชิ้นหนึ่งมาว่าแมวก็คือปีศาจที่แปลงร่างมาดีๆนี่แหละคือซาตานห่อขนเนี่ยแหละ เขาก็เลยประกาศกร้าวให้โลกรู้เลยครับว่า ในนามของศาสนาจักรเราขอประกาศว่าแมวเป็นสิ่งมีชีวิตอันตรายเป็นภัยต่อศาสนาจักรแมวคือปีศาจลูกสมุนของซาตานและแมวดำก็คือซาตานที่แปลงร่างมาล่อลวงพวกคุณดีๆนี่แหละ อันนี้ทำให้มุมมองของคนในยุโรปเกี่ยวกับแมวเนี่ยเปลี่ยนไปแบบฉับพลันเลยทุกคนเริ่มหันมาฆ่าล้างบางแมวทรมานแมวและแมวก็ตายเกลื่อนเลย จำนวนประชากรแมวลดลงเยอะมาก จนทำให้จำนวนหนูในยุโรปเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมาก พอหนูเพิ่มขึ้นปุ๊บโรคระบาดก็ตามมา ส่งผลให้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ในยุโรปแล้วก็ทำให้ประชากรครึ่งยุโรปตาย คนก็เลยโทษกันอีกว่าอ่ะนี่แหละซาตานเอาคืนมึงละ ซาตานก็คงจะแบบ กูอีกแล้วเหรอ เออกูก็ได้แต่นี่มันคือเรื่องเล่านะทีนี้เราจะมาพูดถึงแฟกต์บ้างเรื่องจริงคือช่วงกลางศตวรรษที่สิบสามเนี่ยมันมีลัทธินอกรีตระบาดเยอะมากลัทธิบูชาปีศาจเอยลัทธิที่มีความเชื่อว่าพระเจ้ากับปีศาจก็เท่ากันและแน่นอนว่าศาสนาจักรอ่ะเขายอมไม่ได้ให้ลัทธิพวกนี้มันมีอยู่เขาก็เลยแต่งตั้ง Inquisitioner ขึ้นมา Inquisitioner คือผู้สืบสวนสอบสวนของศาสนาจักร งานหลักๆของ Inquisitioner คือการกล่าวหาทุกคนว่าเป็นพวกนอกรีตครับจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าบริสุทธิ์หน้าที่ก็คือทรมานคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยจนกว่าจะยอมสารภาพบาปนั้นๆออกมา ทีนี้ Pope เนี่ยส่ง Inquisitioner คนหนึ่งชื่อคอนราดไปที่เยอรมันคอนราดกลับมาพร้อมกับข้อมูลเด็ดว่าที่เยอรมันมีลัทธินอกรีตลัทธิประหลาดที่บูชาปีศาจบูชาซาตาน และมันมีความเกี่ยวข้องกับแมวดำด้วย หลักฐานคือคำสารภาพของคนคนหนึ่งที่เขาจับไปทรมาน อันนี้คือหลักฐานครับ คนที่สารภาพเนี่ยเขาบอกว่าวันหนึ่งเขากำลังเดินกลับบ้านหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆเขาเดินเดินอยู่แล้วเขาก็เจอคางคกตัวหนึ่ง ตัวเบ้อเริ่มเลย ตัวเท่าโอ่ง แล้วอยู่ดีๆเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบในหูเขาครับว่า จูบตูดคางคกนั่นสิ เออ จูบตูดคางคกแล้วคางคกก็หันตูดให้เขาครับ แล้วเขาก็จูบตูดคางคกครับ แล้วพอเขาจูบตูดคางคกเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆก็มีผู้ชายร่างผอมขาวซีดที่ไหนไม่รู้โผล่มาแล้วก็จูบเขาครับหลังจากจูบนั้นเนี่ยเขาบอกว่าความเชื่อมั่นในศาสนาความนับถือพระเจ้าหรือความเชื่อมั่นในศาสนาจักรในวิญญาณของเขาเนี่ยมันหายวับไปเลย เขากลายเป็นผู้ไม่ศรัทธาอีกต่อไป แล้วเขารู้ตัวอีกทีเขาก็ไปอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ที่ข้างในมีคนเต็มไปหมดเลยและตรงกลางมีรูปปั้นแมวสีดำอันเบ้อเริ่ม เขาบอกว่าไอ้รูปปั้นแมวเนี่ยอยู่ดีๆมันก็มีชีวิตขึ้นมาครับ และมันก็หันตูดให้เขาครับใช่ แล้วทุกคนก็จูบตูดแมวครับ รวมถึงเขาด้วยแล้วพอทุกคนจูบตูดแมวเสร็จปุ๊บไฟก็ดับแล้วทุกคนก็มีเซ็กหมู่กัน พอเสร็จกิจกันเรียบร้อยไฟติด ไอ้รูปปั้นแมวที่หันตูดให้เขาตอนแรกกลายเป็นคนครับโดยที่ครึ่งบนเป็นคนผู้ชายครึ่งล่างเป็นขาแมว มีขนสีดำปกคลุม แล้วคนคนนั้นก็ให้พรกับพวกเขาครับ อันนี้คือคำสารภาพของเหยื่อที่โดนคอนราดจับมาทรมาน ทีนี้ พอข้อมูลนี้มาถึง Pope ปุ๊บ Pope ไม่ได้ป่าวประกาศเหมือนโพสต์ทวิตเตอร์ให้โลกรู้อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนะว่าเอ้ยแมวเป็นภัยอันตรายต่อศาสนาจักรนะมันคือปีศาจนะแล้วแมวดำคือซาตานแปลงร่างมานะ ไม่ Pope ไม่ได้ทำงั้น Pope แค่ ส่งสารของศาสนาจักรไปหากษัตริย์เยอรมันครับเป็นเหมือน direct message อะ ดี เอ็ม โง่ๆเลยอะว่าเออประเทศยูเนี่ยมันมี เอ่อลัทธินอกรีตแปลกๆโผล่ขึ้นมานะได้ลัทธิเนี้ยมันบูชาซาตานมันบูชาปีศาจแล้วมันมีแมวดำมาเกี่ยวข้องนะ แต่ไงก็ตามครับไอสารตัวเนี้ยมันก็เหมือนสารสั่งตายของแมวทั่วยุโรปนั่นแหละเพราะว่า พอเอกสารมันไปถึงปุ๊บข้อมูลมันก็หลุดออกมาพอสาธารณชนรับรู้ข้อมูลนี้ปุ๊บมุมมองของทุกคนในยุโรปเกี่ยวกับแมวก็เลยเริ่มเปลี่ยนครับคนก็เลยเริ่มเชื่อกันว่ามันเป็นปีศาจ แมวดำคือโชคร้ายแมวดำคือซาตานแปลงร่างมาล่อลวงคน เขาก็เลยเริ่มฆ่าล้างบางแมวกันครับเป็นการกวาดล้างแมวครั้งใหญ่ในยุโรปเลยก็ว่าได้ที่ฝรั่งเศสมีเทศกาลเผาแมวครับจับแมวใส่กรงชโลมน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผาแทบจะทำกันเป็นงานอดิเรกเลยก็ว่าได้ ในขณะที่เบลเยียมก็มีเทศกาลที่โยนแมวลงมาจากหอระฆัง คนเริ่มทำร้ายคนเริ่มทรมานแล้วก็ฆ่าล้างบางแมวกันเป็นเกมกีฬา เป็นเรื่องปกติ จนจำนวนแมวเนี่ยมันลดลงไปเยอะมากในชนิดที่ว่าหนูเพิ่มขึ้นมาเยอะมากแล้วพอหนูเยอะขึ้นโรคระบาดที่มากับหนูมันก็ตามมาด้วย ส่งผลให้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ที่ทำให้คนตายกันไปครึ่งยุโรปไอ้โรคระบาดที่ว่าก็คือ Black Death กาฬโรค คนก็เลยเชื่อกันว่านี่แหละซาตานเอาคืน ซึ่งเอาจริงๆผมว่ามันไม่น่าใช่เลยนะเพราะว่าช่วงเวลามันต่างกันเกินไป การฆ่าล้างบางแมวเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่สิบสาม กาฬโรคที่ฆ่าคนตายไปครึ่งยุโรปเกิดช่วงศตวรรษที่สิบสี่ระยะเวลาห่างกันเป็นร้อยปีทีนี้ถ้าเราจะอธิบายทางวิทยาศาสตร์หนูไม่ได้เป็นพาหะของกาฬโรค พาหะของกาฬโรคคือหมัดที่มากับหนูและทีเนี้ยหมัดมันกระโดดได้แล้วแม่งกระโดดเก่งด้วยมันก็กระโดดจาก หนูไปหาหมาไปหาแมวและไอ้หมากับแมวเนี่ยมันก็คลุกคลีอยู่กับคนเพราะฉะนั้นหมัดมันก็จะกระโดดใส่คนจากไอ้สิ่งมีชีวิตพวกนี้แหละ เพราะฉะนั้นการฆ่าแมวจนทำให้จำนวนแมวลดลงจนทำให้หนูเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกาฬโรคที่ระบาดในยุโรปทีนี้ซาตานเอาคืนหรือเปล่าไม่น่าใช่นะเพราะว่าถ้าซาตานเอาคืนจริงซาตานจะลงโทษเฉพาะคนที่ทำร้ายแมวใช่ไหมที่อียิปต์ครับเขาบูชาแมวเยี่ยงเทพในชนิดที่ว่าตอนที่เขาทำสงครามกับประเทศประเทศนึงแล้วประเทศประเทศนั้นเอารูปแมวมาวาดบนโล่โชว์ให้เขาเห็น คนอียิปต์ถึงขั้นถอยทัพเพราะไม่อยากเอาดาบฟาดฟันกับโล่ที่มีรูปแมวด้วยซ้ำ ก็โดนกาฬโรคเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวแน่นอนเอาเป็นว่าเรื่องที่เราเล่ากันมาปากต่อปากกับแฟกต์จริงๆที่เกิดขึ้นบางทีมันก็อาจจะต่างกัน เรื่องบางเรื่องอาจจะถูกแต่งเติมให้มันเอามันเข้าว่าให้รู้สึกว่าสมน้ำหน้ามนุษย์ที่มึงไล่ฆ่าแมว สำหรับคนที่เป็นทาสแมวนะในขณะที่แฟกต์จริงๆก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรตรงนั้นมาก ยังไงก็ตามครับไอการฆ่าแมวหรือว่ามุมมองว่าแมวเป็นสิ่งชั่วร้ายเนี่ยก็ยังมีมาจนถึงปัจจุบันครับอย่างเช่นในยุโรปหรือในอเมริกาที่มองว่าแมวดำเป็นสิ่งอับโชคถ้าคุณเจอแมวดำคุณจะซวยหรือว่าเทศกาลในเบลเยียมก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าเป็นการโยนแมวลงมาจากหอระฆัง ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ครับเทศกาลเนี่ยชื่อ Kattenstoet แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนจากแมวจริงมาเป็นแมวนุ่นแมวฟูกละและงานหลักๆก็คือการเดินพาเหรดกันมากกว่าก็เป็นอันจบครับกับเรื่องราวของ Pope ผู้โดนกล่าวหาว่าประกาศสงครามกับแมว